ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Common Baby CH อีกเช่นเคยครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire อ่าแล้ววันนี้ก็มีชุดใหม่มาอีกแล้วนี่ไอชุดบูสตงสตาอะไรนี่ชุดใส่ระบาดทีนี้เนี่ยไอชุดใหม่ชุดนี้เนี่ยมันเป็นชุดคู่เนาะเออวิธีการได้มันก็เอาอะไรนะเอาบูสตาไปแลกเนาะร้อยดวงครับผมนี่ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้นี่นี่เอาบูสตาไปแลกเนาะวิธีที่หนึ่งนะครับผมอ่าสำหรับบูสตานี้ก็ต้องอะไรเนี่ยเลือกตรงนี้แล้วก็เลือกอะไรก็ได้แต่ผมเลือก skin เออเราก็ใช้ไปครับผมเราก็จะได้ Blue Star มาสองอันเนาะเออแล้วเราก็ <coughs> สามารถเอาไปแลกได้นะจ๊ะแลกอยู่ตรงไหนล่ะเราก็ไปที่ร้านค้ากันเลยดีกว่านะอืมนี่แลก item เนี่ยแลก item เนี่ยแล้วก็นี่ไง Blue Star เนี่ยถามารถไปแลกได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่โคตรแจ๋วครับผมได้สองชุดเลยเนาะร้อยดวงครับผมโอ้โหกว่าสิเก็บได้ห้าขวเออก็สำหรับใครที่เฝ้าเนาะเออสำหรับใครที่รีบก็สามารถซื้อได้เลยในวันนี้ครับผมอ่าเพราะว่ามันจะเบิดเวลาก่อนเนาะนี่เราก็จะมาเนยมันขาดเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมอ่าแต่ว่าเราเนี่ยจะซื้อในราคาพิเศษครับผมอ่าเนื่องจากเรามีคูปองลดราคาครับผมโอ้ยจีเสื้อนมาเห็ดอย่างเดียวนี่อ่ะก็อะไรเนี่ยใช้ไปนี่ หนึ่งพันห้าร้อย ลดไปสองร้อยห้าสิบครับผมนี่ก็จะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะผมโอ้โหก็จะคุ้มครับผมนี่จากได้ซื้อเท่าไหร่นะจากได้ซื้อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหมเราก็จะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะผมอ่ะส่วนวิธีเอาก็เอาโทเค็นไปแลกเอานะครับผมโทเค็นไหนวะเออ Free Fire เนี่ยก็ไปแลกเอาอยู่ตรงนี้นี่เห็นป่ะนี่เออลดราคาถ้าใช้เพชรเกิน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วจะได้รับลดราคาเพชรสองร้อยห้าสิบครับผมอ่ะมาเราก็จะไปซื้อกันเลยล่ะสุดอืมอ่าเราก็จะไปซื้อสุดกันนะครับผมเนี่ยซื้อทันเทแล้วก็ลดราคาไปนี่เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย เราก็กดซื้อไปนี่สวยพี่สวยได้มาสองเช็ดครับผมแล้วบันทีนี้เราก็จะไปใส่กันนะผมตอนนี้เราก็เป็น <laughs> เป็นเจ๊อยู่นะจ๊ะนี่เจ๊ก็จะเปลี่ยนชุดเลยนะจ๊ะผู้ดีห้าขวบไงวะเออเราก็จะไปเปลี่ยนชุดนะครับผมแล้วเราก็จะไปรีวิวกันว่ามันจะสวยขนาดไหนเด้อเยอะใส่ละบดีชุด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 เอายังไม่เข้านี่หว่ามันต้องเปิดก่อนเออนี่ไงมันต้องเปิดก่อนเออสวยโอ้มันแยกเซตโอ้ถุยมันแยกเซตด้วยครับผมนี่เราก็ใช้ทันทีไปอันนี้ก็เปิดแล้วก็ตกลงครับผมอ่ามีอะไรอีกไหมเนี่ยนูมาแล้วมาแล้วเออบัดทีนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยว เอ เค มันไม่เข้ากันว่ะเฮ้ยมันต้องใช้ skin ปืนที่มันเข้ากันนะครับผมอ่าก็คืออ่าเป็น skin อะไรวะสกลาสกลานี่แล้วก็จะแสดงในล็อบบี้ครับผมนี่มาแล้วเราก็จะไปรีวิวกันจ้าไป เอาเลยครับตอนนี้เราก็ได้ผู้โชคดีมาแล้วนี่ตอนอัดนี่เชิญใครได้ก็เชิญมาครับผมเออใครไม่มาก็ไม่เป็นไรผมก็กดหนึ่งซีเล็กกันได้ครับผมอ่าแต่ว่าวันนี้เราก็มากับวีนัทนะผมแล้วก็โรเจอร์นะครับผมอ่าก็มาสามสีผมเออมาถามอย่าถามทุยมาสามอย่าถามสี่มาซานมาเราก็จะมาลงกันที่พีคแต่ว่าโอ้ยคนคือหลายแต่พี่น้องโอ้ยเซอร์ไพรส์เลยบัดนี้โอ้โหมันจะลงเยอะเกินบ้านหลังนี้ตีหนึ่งก็บอกว่าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวบักเขียวบักเขียวเดี๋ยวใจเย็นๆเพื่อนขอเก็บปืนก่อนโอ้ปืนพกหนึ่งกระบอกยังไงจังหวะนี้โอ้กระตุกกระตุกกระตุกคนหลายโอ้คนหลายโอ้ได้เกาะหนึ่งวะเฮ้ยแล้วยังไงโอ้มีกระสุนอืมกระเป๋าหนึ่งอันโอ้ยคนคนคนโอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอหาปืนก่อนหาปืนก่อนโอ้ปืนพกอีกแล้วกระสุนปืนพกเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตรงนี้มีอะไรโอ้โหยาอีกหนึ่งกองแล้วตรงนี้มีอะไรยาอีกหนึ่งกองผมแต่ว่ามันยิงกูไม่ก็โอ้เขาหัวโอ้หมวกแตกโอ้หมวกหนึ่งแตกเดี๋ยวเดี๋ยวขอจูก้อนเดี๋ยวโอ้โหแหกกระตุกอยู่บัดทีนี้โอ้ตายตายกูตายตายกูตาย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยจุดจุด อาปากอาปากมันอยู่ไหนวะเฮ้ยอุ้ยแตกหนึ่งว่ะโรเจอร์เอาไปกินแล้วอุ้ยเดี๋ยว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 ลบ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 ก่อนเราต้องจูก่อนเฮ้ยมันมันยางออกบ้านหาบ่เห็นไม่หาบ่เห็นหาบ่เห็นดอกบักคำน้อยเฮ้ยมันโอ้โหมันวิ่งผ่านหน้าบ้านมาเฮ้ยขอไปแล้วจังหวะนี้ปั๊มยาสองกล่องเราแล่นหนีแล้วครับผมโอ้ยมันยิงกันไม่ยิงกันแล้วไปแล้วจังหวะนี้ขอหนีได้ปะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยววีนัทบอกว่ามีปืนให้ปืนอย่างน้อบัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวปืนปืนปืนโอ้โหสการหนึ่งกระบอกครับผมได้มาแล้วบัดนี้เริ่มรู้สึกหาวแล้วบัดทีนี้หาวดองดองแล้วอยู่ใสละครับอยู่ใสแล้วบัดทีนี้หือบางหันก็เห็นแลนอยู่นี่อยู่หน้าบ้านนี่เหืออยู่ใสเนาะอยู่ไหนเนาะไปใสแล้วเอออยู่ใสแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนหลังคาเอาขึ้นเพชรยังเอาโรเจอร์เอาไปอีกหนึ่งว่ายังไงยังไงอยู่หลังคาวะเฮ้ยนี่แต่ว่าเดี๋ยวเหมือนจะหลังเข้าครับผมอยู่บ้านหลังนี้อีกเนาะหรือมันอยู่ใสแล้วบัดทีนี้เฮ้ยอยู่ใสวะคือบ่เห็นเดี๋ยวเราหาก่อนหาก่อนหาก่อนเฮ้ยเฮ้ยมีเสียงแลนมีเสียงแล้วนี่ไงนี่ไงสิแลนไปใส่เพื่อนแลนไปใส่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิแลนไปแล้วมันสิแลนไปใส่ละครับเรียบร้อยแตกเลยเดี๋ยวมันเอามีดมาฟันมันฟันมีนัดเอาเรียบร้อยโอ้โหปืนไพ่อยู่หลังมึงกับบ่ใส่เนาะขอซ้ำมันก่อนซ้ำมันก่อนเรียบร้อยผมโอ้โหปืนมีดกับบ่ใส่เอาเอามีดมาฟันเสือคือสิโหดแห้งเนาะบักคำเอ้ยเออโอ้กระสุนคือเบิดเราไม่แห้งโอ้ยปืนรุดก็ไม่มีกระสุนครับผมแต่จังหวะนี้เนาะเราก็จะไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันนอนอะไรตรงนี้ขอซ้ำเอาปืนปืนซาดปืนซาดแน่ปืนซาดแน่เก็บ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 แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แล้วไม่แล้วโอ้ยเพื่อนล้มจังหวะนี้แล้วไงโจ้มาเอากระตุกหนึ่งจะเต็มแล้วยังไงก็มาเลยครับเรียบร้อยแตกหนึ่งแล้วยังไงเหรอมันอยู่ใส่วะเดี๋ยวเดี๋ยวขอหนีก่อนขอหนีก่อนโอ้ยหลายโพดเอาแตกไปอีกหนึ่งครับผมโดนซ้ำเนาะโอ้ยมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วเดี๋ยวมันหลายโพดพีกนี่ก็นัวโพดนัวโพดเออสมคำลำลือเลยว่าไม่มันสีนัวโพดเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวขอปั๊มยากันก่อนผมจังหวะนี้เนาะเฮ้ยมีคนมาเฮ้ยนั่นเด็กยืนเจ็บของตียืนเจ็บของตีเอาแลนแลนไปใส่อือแล้วมีปืนชาร์จนี่ลงไปเอามาแล้วเด้ยป่าระเบิดดึงระเบิดมาเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอื น้ำแตกไปครับผมอ่ะยังไงโอ้โหโรเจอร์เอาไปอีกหนึ่งเฮ้ยเอาเรื่องครับผมโรเจอร์ของเราโอ้ยหัวติดหัวติดใจเย็นๆ ขอขอไปนี่ก่อนอ้อยดูเหมือนว่าโรเจอร์จะบอกว่ามันตายแล้วนะไอ้ข้างล่างบ้านเอ้โรเจอร์โดนยิงว่ะอยู่ตรงไหนอู้อยู่พุ่นวะอู้เดี๋ยวเราขอปืนชาร์จก่อนใจใจเย็นๆโรเจอร์โรเจอร์ใจเย็นเดี๋ยวเก็บยาเออยาแล้วมีกระสุนสามสิบนัดอยู่ตรงนี้อู้ยแล้วนี่อะไรอู้เดี๋ยวลูกซองลูกซองลูกซองอู้เดี๋ยวเดี๋ยวอู้อะไรไม่ใช้ก็ทิ้งไปเอาทิ้งไปเอาทิ้งไปครับผมเก็บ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 เดี๋ยวต้องเฝ้าไปช่วยโรเจอร์โรเจอร์สิไปหวันแล้วจังหวะนี้เราจะวิ่งไปช่วยแล้วมันอยู่ใส่แล้วบัดนี้เฮ้ยเดี๋ยวโรเจอร์ถึงร้อยเอาชิปหายแล้วจังหวะนี้เราจะไปช่วยโรเจอร์เรียบร้อยช่วยไม่ทันนะผมโอ้โหเดี๋ยวเราขออ้อมเนินอ้อมเนินก่อนอู้หลบไปหลังตรงนี้ถ้าวิ่งไปตรงๆนี้อาจจะโดนยิงได้ครับผมจังหวะนี้เราก็วิ่งมาที่ตรงนี้ยุใส่ว่าว่างหันมันลอยโรเจอร์โอ้ยยุบุญไปใส่แล้วเพื่อนมาขาโรเจอร์ห้อยยักขาโรเจอร์เรียบร้อยเบิร์ตตีกันเลยทีเดียวครับผมนี่ลาก่อนจ้า โอ้ยมาเห็ดโรเจอร์เนาะมาเราก็จะไปกันต่อผมอุ้ยเห็ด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 เมื่อกี้เราก็เก็บของแล้วเราก็กินเห็ดนี่ครับผม โอ้โหเป็นไงครับชุดใหม่โอ้โหมันแจ่มแมวจริงๆนะครับผมเออมากับสกราลายใหม่ของเราเนี่ยสกาเขียวเนาะเอออุ้ยอู้มีดาวข้างหลังด้วยว่ะท่านผู้ชมเออสวยครับผมนี่ชุดอื่นมันว่ามีได้แต่ชุดนี้มีดาวข้างหลังครับผมอ่า สวยพี่สวยกันเลยทีเดียวผมดาวแบบไหลปลื้มปลุยปุยปุยปลุยบินปลงเปลงไปครับผมอ่าขัวไม่ว่าเออมาเราก็จะมาดูกันที่โคตาตัวแต่ดูเหมือนว่าบ่มีคนว่ะเฮ้ยขอย้ายไปที่โพครับผมเรามาอยู่กันที่โพซินอกเนาะอ่า ในโพนี่มีอย่างบอคนนี่เบิดไปผมตอนนี้เราก็เหลืออยู่คนเดียวเนาะโอ้โห เนื่องจากเพื่อนร่วมทีมได้เดทสมอลเล่กันก่อนผมเออเดทสมอลเล่ว่าท่านในลงพีกอยู่ครับผมอ่าเราก็จะไปกันต่อในนี้มีอย่างบอโอ้โห หายเบิดพี่น้องอืมเหลือแต่กระเป๋าครับผมของนี่หายเบิดอุ้ยเสียงอะไรวะอืมนี่ร้อนร้อนร้อนจะของผม <laughs> มาเราก็จะไปกันต่อตรงนี้มีอย่าง ของหายเบิดครับผมอ่ะ เราก็จะมาดูที่บ้านโรงเรียนพนะอืมไม่พูดได้ละผ้าเอื้อนบ่หูคือกันครับผม <laughs> มาเราเอ้ยมันไม่มีมาท่านผู้ชมเราก็จะไปไปโรงงานดีกว่าเนาะเหลืออะไรเนี่ยโอ้เกาะหนึ่งเกาะหนึ่งครับผมเกาะหนึ่งอีกแล้วผมอ่าเราก็จะแหลนลงไป ทางนี้เนี่ยอาจจะมีคนหรือเปล่าวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีรถมาทางขวาเฮ้ยจะแลนเอาเข่าเข่าโรงงานเข่าโรงงานเสียไปใส่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคนหลายโอ้มีการยิงกันอยู่ข้างในโรงงานยังไงจังมันเอ้ยมันลาดมันลาดโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหมันฉีบมันฉี่ไปมันฉี่ไปต่ำห้าหัวเอาแตกไปหนึ่งครับผมยังไงจังหวะนี้ดูเหมือนว่าจะเหลือตรงตัวรถอืมมันฉี่ต่ำแล้วมันจะแลนหนีมันแมวฮะเอ้ยแล้วยังไง อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกอยู่ในโรงงานไรโรงงานจะวิ่งไปไหนครับวิ่งไปไหนโอ้โหแปดแปดเจ็ดโอ้โหยิงบอกเขาเอาทางขวามาอีกทางขวามาอีกโอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บยังไงยังไงโอ้เดี๋ยวเรามันคือบ่ขึ้นเป้าแดงขึ้นเป้าแดงวะขึ้นเป้าแดงโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหไปแล้วนะโรงงานเอาตัวนี้ตัวนี้จะวิ่งเข้าไปไหนจะแลนเข้าไปแสนโอ้กระทะกระทะล้วนๆโอ้ยกระทะล้วนๆเลยครับผมแล้วยังไงตัวขวาเอาเป้าบล็อกเป้าแดงเอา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 เป้าแดงเอาเอายืนเก็บของเสยยืนเก็บเก็บของเคยเข้าหัวเจ็ดสิบห้าแล้วยังไงโอ้โหมีการจุกว่ะเฮ้ยมันมีการจุกมันจิไปทะเลโอ้กระทะอีกแล้วโอ้กระทะอีกแล้วโอ้ยเลยสีบ่แตกเอายังไงยังไงโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยหลบจ้อยหลบจ้อยตัวขวาตัวขวาแล้วยังไงเอาตั้งไอ้วอมาเฮ้ยมันเอาเรื่องจังวะโอ้โหกระสุนเกือบสองร้อยนัดกูเหลือเจ็ดสิบห้าแล้วนัดบัดทีนี้แล้วยังไงมันขี่รถหนีอีกแล้วโอ้ตายตายตายกูตายบัดนี้โอ้โหมันเต็มที่ว่ะท่านผู้ชมมันหลายโพสด้วยมันสีแลนออกสี่แลนไปเสร็จแล้วเพื่อนเข้าอยู่นี่เอาอยู่นี่สี่แลนไปใส่เอาไปไหนไปไหนเรียบร้อยหลบไม่ทันนะผมต้นไม้อยู่ข้างหน้าแต่คานไปได้อยู่หรือเปล่ายังไงเอาตัวหลังตัวหลังจะมาซอยเพื่อนที่มาซอยมูตีเรียบร้อยแตกสองผมแล้วยังไงอยู่ใส่อีกอยู่ใส่อีกยังไม่เห็นว่ะตอนนี้เห็นแค่สองโตเอาสองโตอยู่ใส่มันกี่รถมาชุบสี่มาชุบเรียบร้อยบ่ให้ชุบครับผมแล้วยังไงยังไงเอามาลบโลบเอ็ดยังเอาเรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งแตกไปอีกหนึ่งครับผมแล้วยังไงมันขี่รถมาใจเย็นๆเพื่อนเดี๋ยวเราขอลบหลังต้นไม้ก็มาดิครับเอาลงมาให้เอาโดนไปหนึ่งเม็ดยังไงไม่ยืนยืนเท่เรียบร้อยอ้ายเบิร์ดเบิร์ดตีกันเลยทีเดียวครับผมนี่โอ้เอ็มเจ็ดเก้าก็มีมาเดี๋ยวขอเก็บของก่อนจ้า โอ้ยของฟูอะของฟูอะแต่ว่าในบังเกอร์ก็มีสี่อันแล้วนะครับผมก็พอได้อยู่เนาะมาก็ขอบคุณสำหรับรถนะจ๊ะขอบคุณมากที่เอามาให้เด้อไปเฮ้าไปล่ากันต่อนะผมแต่ว่าตอนนี้มันคือเหลือสามคน เหลือสามคนแล้วพี่น้องมีสิหาใส่นอกบันนี้วงกระบักใหญ่ครับผมเออมาเราก็จะขี่มาดูแถวนี้ว่ามีคนหรือเปล่าผมโอ้ดูเหมือนว่าจะไม่มีเนาะเฮ้ยบ่มีผมเราก็จะขึ้นมาดูบนพีคว่ามีใครหงุดหงิดไหมเออใครหงุดหงิดบ่ถ้าหงุดหงิดนี่สะกิดสักนิดนะครับผมนี่เดี๋ยวจะจัดให้สักดอกใหญ่ๆว่าสั้นหรอเออมาเราก็จะขี่มาตรงพีคแต่ดูเหมือนว่ามันคือบ่มีคนละบัดทีนี้โอ้ยเราก็จะมาดูตรงบ้านโรงเรียนนี้มีคนหรือเปล่าอือ ไอตามหาเจ้ามาโดนเราได้ไอคือบ่เห็นเจ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีโดนตรวจพบว่าเฮ้ยจังหวะนี้ยังไงโดนพาสวยเอายังไงซีแลนเอาซีแลนไปใส่ซีแลนเขาต้นไม้เรียบร้อยชนไปหนึ่งแล้วยังไงเอาเรียบร้อยแตกเลยครับท่านผู้ชมสงสัยจะเป็น <laughs> ความหวังของหมู่บ้านพะนะหัวเออมาเราก็จะขี่ไปตรงโพชินอกครับเฮ้ยโอ้ตโตโตตรงตรงเต็งโอ้โหตำคือตำกวกไม่ผมดีนะรถไม่พังฮัลโหลพังนิดหน่อยผมไม่เป็นไรเนาะเออเราก็จะขี่เข้ามาที่โพชินอกเนาะโอ้ยตีลังกาตลบกันเลยทีเดียวผมรถเนี่ยโอ้ยเนาะตรงนี้มีใครเนี่ยมีใครบ่ มีใครงุดหงิดบ่เนี่ยมีไผบ่งุดหงิดนะบ่มีบ่หือโอ้โห ดูเหมือนว่าจะดูเงียบเหงาสักหน่อยนึงนะครับผม มันหาคนบ่พอเนาะตอนนี้คนเหลือสองคนแล้วอุ้ยมันอยู่ใส่บัดนี้มันอยู่ตี้เดียวกันหรือเปล่าอยู่อยู่คนละตี้เราก็ขี่พาพีกมาอีกรอบหนึ่งครับผมอ่ะหาบ่พอเนาะอุ้ยคือมันโชคบ่ดีหรือจังใดเนี่ยเฮ้อ พวกเองเนี่ยต้องต้องแบบว่ายังไงล่ะต้องโดน ฆ่าฆ่าเอออย่างว่าฆ่าฆ่าเออต้องโดนคอมมอนฆ่านี่พวกเองมีบุญแล้วนะเข้าใจปะเออเข้าใจปะอืมโดนผมฆ่านี่มีบุญกันทุกคนนะผมเฮ้ยห้าขวบไงวะเออก็มันเกี่ยวอย่างกันเนาะงงเลยกูเออไม่เป็นไรครับผมนะเราก็จะไปตามหากันต่อไปเนาะเออแต่ดูเหมือนว่าเราจะกลับมาที่เดิมเนาะเออที่ที่เราฆ่าคนตายไว้ตรงนี้ครับผมอืม ตรงนั้นมีอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างแบบแบบโอ้ยรถตัวนี้ฮะโอ้โหมันเป็นรถครับผมนี่หลอนครับผมนึกว่าคนเนาะเออสงสัยจะหิวกระหายเกินไปครับผมเออ มาตอนนี้เราก็จะขี่มาทางภูอีกแล้วแต่ก็ดูเหมือนไม่มีผมวงก็บีบไปที่ บีบไปที่ไหนวะเออบีบขึ้นไปบนเขาพีกเนาะเราก็จะขึ้นไปเขาพีกนั่นแหละครับผมนะ เราก็จะขี่ขึ้นมา จะเป็นหาอยากหาซ่าเนาะย่ำอยากพ่อพ่อพ่อย่ำบ่อยากพ่อพ่อหลายหลายครับผมมาเราก็จะขี่มาที่ตรงนี้ครับผมเอ้ยดูเหมือนว่าจะมีคนเอ้ยไม่ยิงเราไม่โอ้ใจเย็นเพื่อนแล้วยังไงอยู่ข้างบนบ้านจัดเลยโดนระเบิดแล้วมันโดดลงมามาว่าที่ดึงระเบิดก็มาดิครับป่ามาทำไมเรียบร้อยโดนลูกซองสองนัดล้มแล้วยังไงจังหวะนี้เพื่อนเจ้ายุใสเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยต้องไก่ใส่มันก่อยกุ๊ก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 แล้วก็แดบโอ้ยบอแมนว่ากดผิดหาขัวอืมว่าสิกดแดบนี่แดบใส่สักทีนึงแล้วโมเจ้ายุใสล่ะครับมูเจ้ายุใสหือเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาลูกซองยิงพื้นได้ไหมเออปืนพกบอกพี่เออมันยิงเราโอ้ใจเย็นใจเย็นก็ก็ก็มาเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวยิงล้มยิงล้มโยจะจะเอ้ยใจเย็นใจเย็นครับผมขอจุกหนึ่งสเต็ปเอามีการสลบมีการหลบแล้วยังไงแล้วยังไงย่อให้สักหน่อยย่อให้สักหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวขอปั๊มยานิดหนึ่งครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวตายเนาะไอตัวนี้เดี๋ยวขอดูดากหน่อยดากอุ้ยดากเหม็น <laughs> อ้าวโอ้ใจเย็นใจเย็นอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าโอ้ยแค่ฆ่าเพื่อนนายตายเองอย่าเฝ้าฆ่าเราเออเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปชาร์จมันเลยและกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมเออมันไปใส่เร็วหรอบันที่นี่หืมยุดใส่ละครับเอาแลนแลนเอแลนแลนไปซะน้อยมันชักลูกซองถ่าแล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอหลบมาไกลๆนิดนึงผมมันชักลูกซองถ้าเราไปมันจะโดนนะผมจะเอาไงเอาเจ็บเจ็บเจ็บคักอยู่เจ็บคักอยู่แต่เขาบอกหูว่าเสียจากไหนผมปาระเบิดไปจังหวะนี้แล้วยังไงอยู่หลังไอ้วอตั้งไอ้วอหนึ่งสเต็ปเอาเรียบเลยดูเหมือนว่าเขาจะตั้งช้าเกินไปครับผม <laughs> ห้าขว ก็เป็นยังไงบ้างครับผมเออสำหรับ อ่า ชุดใหม่นี้เนาะอืมก็อย่างสวยครับผมมีดาวอยู่ข้างหลังนะผม เกมนี้ก็ฆ่าไปสิบสองตัววาซานคนเดียวเนาะปะโทก็พอได้อยู่นะผมอ่าไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะผมอ่าวีนัทฆ่าไปศูนย์เพราะว่าเดสมอลเล่กับนะผมเออเราเจอฆ่าไปห้าเนาะคิวรวมสิบเจ็ดคิวครับผมอ่าก็พอเว้าได้อยู่ครับผ มอ่าสำหรับชุดนี้นะผมอ่ามันลดราคานะครับผมอืมปกติมันจะแพงกว่านี้เนาะเออก็รีบๆซื้อกันนะจ๊ะก่อนที่มันจะหมดเวลานะจ๊ะก็ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอ่าแล้วก็อย่าทุยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า โบยโบโอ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 ย